อ่ะคำถามรองสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดยังไม่ท้ายสุดฮะรายการผมไม่ปล่อยกลับบ้านง่ายๆปันหนูดีสุดวันนี้
ยังไม่ท้ายสุดอีกว้ายตายแล้ว
ครอบครัวที่ดีควรเป็นครอบครัวแบบไหน
Oh my god
เออ
<laughs> ก็ครอบครัวเหรอ เออหนูว่ามันน่าจะ ก็ เหมือนเฮ้ยยังไงดีนะ ก็ เอาจริงอย่างบ้านหนูหนูก็คิดว่าก็เป็นครอบครัวที่ดีถึงแม้ว่า อาจจะไม่ได้แบบว่า อยู่ด้วยกันตลอดเวลาขนาดนั้น เพราะว่าหนูก็ทำงานพ่อก็ทำงานแม่ก็ทำงาน พี่ก็ ไปกำลังจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีบ้างที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ตั้งแต่เข้า บี เอ็น เค ก็คือไม่ได้ไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ครอบครัวหนูชอบอันนึงที่ Stitch พูดที่เขาบอกว่า family means no one get left behind รู้สึกว่าอันนั้นคือ
อืม
อธิบายคำว่าครอบครัวได้ดีที่สุดถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดหรือว่า เราไม่ได้แสดงความรักอะไรกันมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าเราถูกลืมหรือว่าเป็นครอบครัวที่ดีแล้ว
อืม
คืออาจจะมีบ้างที่กระทบกระทั่งกันบ้าง เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาอย่างหนูก็จะยี่สิบแล้วยี่สิบปี มันก็ต้องมีบ้างที่เราแบบทำไม่ดีกับพ่อแม่หรือว่าเราขัดใจเขาบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วถ้า no one get left behind หรือว่าเป็นครอบครัวที่ดีสำหรับหนู
ครอบครัวที่ดีคือไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่
โอ้หนูก็ตอบได้ดีมากๆครับ เออ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร
ใช่
วันนี้จะพูดถึงเรื่องไอดอลค่ะ
อืม
ไอดอลเหรอคะ
ใช่ ก็คือเราจะมาแบบเมามอยเรื่องแบบไอดอลในวงของเราใช่
อืม
เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นในวง
ใช่
แต่คือพี่สงสัยของโมบายสุด
อืม
ว่าจะตอบอะไร
ใช่
ใช่เพราะเป็นผู้บุกเบิก
ใช่
เอาจริงๆ ไอดอลก็มีแต่ว่าอุบไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอันที่สองเราจะให้ทุกคนทายว่าเป็นใคร
อ่า
อ่าเราจะพูด รวมๆละกันเอาจริงๆตอนนั้นคือแบบมีโอกาสได้นั่งดูอะไรสักอย่างของรุ่นสามที่เป็นที่อ๋อที่ล่าสุดที่เป็นรายการอะไรนะ
เส้นเส้นไปอ๋อ
เซนไปประมาณนั้นใช่ก็ได้ดูแล้วก็เหมือนแบบว่าเห็นแบบว่าแบบเด็กๆทุกคนแบบน้องๆอะไรเงี้ยก็มีความฝันแล้วก็แบบมีความพยายามแล้วเคยแอบดูแบบว่าตอนซ้อมตอนเต้นตอนร้องอะไรเงี้ยก็แบบทำเต็มที่ก็เลยคิดว่าแบบเออไอดอลของเราก็คือแบบรุ่นสามเหมือนกัน
อ่ะ อื
ใช่เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะมีแบบอาการหมดไฟบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอแบบได้มองกลับแบบรุ่นสามอะไรเงี้ยอย่างแค่ซ้อมเต้นอ่ะเขายังเต้นแบบนับจังหวะซึ่งเราแบบไม่ค่อยได้นับจังหวะหนึ่งสองสามแบบน้อง
ม อืม อืมใช่ใช่ใช่อืม
ไปอีกไปอีกโอ้โหดูเก่งกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบแบบตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่หน้าทีวีอะไรเงี้ยก็เห็นรุ่นสามแบบถือฟงถือไฟร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องแบบแบบว่าแบบตั้งใจไลฟ์แบบมีไฟในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็แบบสามารถมองแล้วก็นำแบบมาปรับกับเราได้ด้วยเหมือนกันใช่
อืม โอ้ย
เออ
แบบมันมันเป็นความรู้สึกประมาณว่าแบบเอ้ยรุ่นแบบยังไงอะแบบ
เหมือนเห็นตัวเองในสมัยก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
รุ่นเออใช่ อืมเหมือนแบบว่าตอนที่เราแบบหมดไฟเราก็มองกลับมาว่าเฮ้ยเขาก็มองว่าเราเป็นกำลังใจเราก็แบบอยากจะฮึบอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมใช่ ก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งมากที่แบบทำตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ขอให้ทำต่อไปนะคะ เราจะพยายามไปด้วยกันสู้ๆ
โอ้ย
เอาหมดซึ้งเฉยเลย
โอ้ยซึ้งมาก
จบด้วย ทุกคนเก่งมากที่แบบมาถึงตรงนี้ได้ก็
โอ้
นะ พยายามต่อไปนะคะ
ย คือเป็นคำตอบที่ไม่คาดคิดเลย
ใช่ใช่
โอ้ยสุดยอดมาก
จากตัวดิฉัน
ใช่คือแบบจากคือฉันเป็นแฟนคลับวงมาก่อนใช่ปะตั้งแต่แบบแรกๆอะแล้วแบบโอ้วันนี้ได้มานั่งฟังอะไรแบบนี้
เออ เอ
เออ
สุดยอดมาก
อ
นั่งฟังจากปากผู้บุกเบิก
คอโดนเลย
หนูอยากหนูอยากแบบว่าได้ยินความรู้สึกของน้องๆว่า น้องๆรู้สึกยังไงบ้างกับสองวันที่ผ่านมา
สองวันที่ผ่านมาทำให้หนูได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายเลยค่ะ หลายๆ สิ่งที่หนูไม่เคยทำหนูก็ได้ทำออกมาในวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ การเต้นเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยอยากจะทำเลย หนูไม่กล้าค่ะ แต่ว่าที่นี่สอนให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูไม่กล้าทำหนูก็อยากจะทำไปเรื่อยๆอะค่ะ อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ การร้องก็เหมือนกันค่ะ หนูก็ไม่ได้ร้องดีอะไร แต่ว่าหนูได้มาฝึกวันนี้ก็ได้รู้เทคนิคต่างๆ จากพี่ๆทีมงานหลาย ๆ คนค่ะ หนูก็อยากขอบคุณพี่ๆ ซี จี เอ็ม ทุกคนเลยค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ค่ะ วันที่หนูไม่เคยจะก้าวเข้ามาถึงค่ะ แล้วหนูก็อยากบอกเพื่อนๆว่าให้สู้ต่อไปด้วยกันค่ะ เราก็จะเข้าเราก็จะก้าวข้ามสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยไม่เคยทำอะค่ะ เราจะก้าวข้ามมันไปให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าทำ ท่าเต้นไม่ค่อยดีเท่าที่ซ้อมอะค่ะ หนูลืมไปแล้วก็เลยต้องด้นสดเอาเลย พ่อแม่หนูเขาแบบทุ่มเทเพื่อให้หนูได้มาอยู่จุดนี้ แบบพยายามหารถหาเงินเพื่อพาหนูมาเชียงใหม่ จากฉะเชิงเทรามาเชียงใหม่ก็มันไม่ใกล้ๆค่ะ
ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ หนูก็คง รู้สึกผิดมากกว่ารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ค่ะ
ทำไมรู้รู้สึกผิดเพราะว่า
หนู ตอนสมัครหนูแค่อยากเป็นไอดอล หนูอยากเป็นไอดอลเฉยๆ แต่ตอนนี้ เห็นพ่อแม่พยายามกันขนาดนี้แล้วหนูก็อยากทำให้ท่านภูมิใจมากกว่า
แล้วถ้าได้อะแล้วถ้าได้
ก็ถ้าได้ก็ดีใจค่ะ หนูก็ อยากให้พ่อแม่ภูมิใจ แล้วหนูก็สัญญากับน้องไว้แล้วว่า ถ้าหนูได้เป็น ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด หนูก็จะหาเงินไปซื้อคอมใหม่ให้น้อง น้องอยากได้มากๆ
อ่าขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เห็น ทางแฟนคลับหนูก็เริ่ม เอ่อ โดเนทเรื่องวันเกิดแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆวันเกิดหนูอะ หนูตั้งใจอยากให้ ไปทำบุญ ก็คือปกติทุกวันเกิดหนูอะจะไปทำบุญกันอยู่แล้ว แล้วก็หนูก็คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่ทุกๆวันเกิดหนูอาจจะมีกิจกรรมที่โดเนทใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบขายของหรือว่าโดเนทอะไรอย่างเงี้ย ก็มีส่วนหนึ่งที่แบ่งไปขึ้นป้ายใช่ไหม อันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นพื้นฐานที่ทำอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร หนูก็อยากได้ส่วนหนึ่งที่อยากจะแบ่งไปสำหรับ ทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่า นั่นแหละรู้สึกอยากอยากทำบุญช่วยเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า มูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์หรือว่าเป็นแบบว่าบ้านเด็กกำพร้านะคะ เพราะว่ารู้สึกอยากช่วยทุกคน เอ่อ หนูแบบว่าสามารถ เป็นกระบอกเสียงให้ได้แล้ว ก็เลยอยากจะช่วยเอาเงินส่วนหนึ่งที่เป็น เงินสำหรับโดเนทในการทำวันเกิดไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปกติหนูทำทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่า มันมีการโดเนทแล้วแบบว่าทุกคนสามารถช่วยได้ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะได้แบบว่าช่วยได้หลายมูลนิธิหรือว่าได้แบบว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ ทุกคนจะได้ <coughs> ทุกคนจะได้ทำบุญกันด้วยนะคะ นั่นแหละจริงๆผัดผัดเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปทุกปีนะคะ อย่างปีที่แล้วน่าจะไป ทำบุญให้กับสัตว์ใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ปีนี้ก็อยากจะทำบุญให้กับ เด็ก ใช่ อยากทำบุญให้กับน้องๆเด็กๆนะคะ อย่างน้อยก็อยากซื้อขนมไปเลี้ยง เพราะว่า รู้สึกว่า น้องๆน่าจะ อยากกินขนมกัน แล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีโอกาสได้กิน ก็เลยอยากจะซื้อขนมไปเลี้ยงนะคะ อืม แล้วก็ สำหรับผู้หญิงจริงๆหนูอะตั้งใจอยากจะ บริจาคผ้าอนามัยให้เยอะๆ หลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าลองดูดีๆ แบบว่าจริงๆแล้วผ้าอนามัยแบบหนูเคยไปอ่านเจอว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างเช่นแบบว่าเขามีเงินไม่พอที่จะ ไปซื้อผ้าอนามัยได้เยอะขนาดนั้นทำให้ มันไม่ดีต่อสุขภาพอะทุกคนนั่นแหละ เออ ก็เลย อาจจะ เอ่อ หลายๆคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไป ก็เลยอยากจะช่วยเรื่องนี้นะคะ อืม ใช่ไหมคะ ผู้หญิงใช้เยอะ ถ้าเกิดว่าคนไม่มีเงินมากลำบากแน่นอน อันนี้จริงมากเลยค่ะ หนูไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยจนกระทั่งแบบไปเจอแบบเลื่อนฟีดแล้วเจออันหนึ่งที่แบบว่า อืมเขาแบบว่าบอกว่า วันหนึ่งเขาแบบว่าต้องใช้อย่างประหยัด ซึ่งมันไม่ดีกับสุขภาพร่างกายมากๆ ก็ถ้าใครสนใจก็มาร่วมกันทำบุญได้นะคะ ถือว่าเล็กๆน้อยๆก็ได้ทุกคนจริงๆ เพราะว่าจริงๆปกติหนูทำทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ปกติทุกวันเกิดหนูก็จะเอาแบบว่า เสื้อผ้าที่หนูไม่ได้ใส่แล้ว หรือว่าหนูใส่ไม่ได้แล้วตัวเล็กไปอะไรอย่างงี้ก็จะเอาไปบริจาคชุดนักเรียนด้วยก็เคยเอาไปบริจาคมานะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาแบบแบบแบบก็ใครทำงานช่วงบ่ายต่อก็สู้ๆนะคะ ใครเรียนต่อก็สู้ๆนะคะ เนาะเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้หนูปิดเทอมอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเรียน สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันด้วยนะคะ
For the spaceship, I'm a space cadet.
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาพี่เจนไปอีกเกาะหนึ่งกันค่ะ ตอนนี้ก็เราจะชนเลยค่ะลำแล้วค่ะ
เอ้ย ขอไปลงวอล์กได้ปะ
ได้ดิ
You guys, oh my god, watch this. I'm so cute.
คำรักแผ่วๆฟังแล้วก็สั่น